ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ครับ อ้าว เรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำเสื้อหรือว่าอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อในตลาด Roblox ซึ่ง Roblox เองก็มีช่องทางการทำเงินมากมายนะครับ ในการหา Robux อย่างเช่นการทำเสื้อกางเกงเป็นต้น แล้วก็ทีนี้เนี่ยในเว็บที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ก็คือมี template มากมายครับ เป็นเว็บที่มี template มากมายที่เราก็เอาตัวอย่างของ template นั้นมาใช้ในการเป็นตัวช่วยในการ paint ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นจะแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะฮะ ทุกครั้งที่เรา sign up เข้าไปเนี่ย มันจะมีตัวเลข coin มาให้นะครับ เมื่อเราต้องการจะจ่ายรายเดือน เราก็จะได้ ห้าร้อย เหรียญฟรีทุกเดือนนะครับ ซึ่งก็คือผลิตได้หลายเสื้อหลายตัวแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าทำเสื้อสักตัวหนึ่งเนี่ย หรือว่าทำอะไรบ้างเนี่ย คุณจะต้องใช้จ่ายเหรียญไปสักเท่าไหร่นะครับ เหรียญมีชื่อว่า Custo Coin ซึ่งเว็บไซต์เขาก็ชื่อว่า Customuse นะครับ นอกจาก Customuse จะทำเสื้อ Roblox ได้แล้ว เขายังทำหลายอย่างเลยนะครับ ในเครือของเขาอย่างเช่น Zepeto Minecraft TikTok Snapchat ซึ่งพวกนี้ก็จะมีอวตารเป็นของตัวเองเมื่อเราเข้าไปคลิกแล้วนะฮะ เขาก็จะมีอวตารที่เป็นของทำเสื้อให้ของแต่ละเจ้าของ Zepeto หรืออะไรเนี่ยฮะ ผมไม่ค่อยชำนาญเกี่ยวกับสายโซเชียลตัวนี้มากนักนะครับ แต่ว่าพวกเสื้อกันพวกชุดพวกอะไรเขาก็มีมีรองเท้าให้เนาะ ไปดูตัวอื่นบ้าง Minecraft Minecraft นี่มีน่าจะมีเป็นพวกตัวอย่างนี้เลยนะ พอเรากดเข้าไปนี้นะฮะ <laughs> Minecraft ก็จะเข้าไปทำการ edit edit เสื้อได้ โดยที่เขาก็มีตัวอย่างมาให้นะฮะ แต่ว่าแผนแผนที่หรือว่าบล็อกของเขาเนี่ย ผมอยากจะเข้าไปดูสักนิดนึงก่อนนะก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไป Roblox เดี๋ยวขอดูนิดนึงก่อนครับว่าเป็นยังไง พอเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้หมุนได้ เอาตัวนี้เป็นผีนะ มันลอย มันเหมือนมันมันลอยได้เลย แล้วก็ paint ตัวนี้คือ อ๋อ ตัวนี้ ไอ้นี่เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> มันจะเป็นเหลี่ยมๆทุกอย่างเลยนะ อ๋อ paint สดด้วยนะ ก็ดีก็คือมัน paint สดได้เลยนะเนี่ย paint ในนี้เลย เพราะมันเป็นพิกเซลอะนะ ให้ดูสิ เออ มันเป็นภาพพิกเซลเลยอะง่ายดีมากเลย เดี๋ยวถอยก่อนดีกว่า เนี่ยตอนนี้เรายังไม่เสีย อ่า Custom Point ไปนะฮะ ซึ่งอาจจะต้องเสียตอนที่เราใช้บริการอย่างเช่น เอ ไอ Generate เนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะ generate ให้ตาม อ่าคำ word keyword ที่เราต้องการ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวทำเสื้อให้ดูก่อนดีกว่านะ ดูก่อนว่าเหรียญจะหมดหรือเปล่า ถ้าเกิดใครรักที่จะทำสายเสื้อแล้วนะครับ อยากจะเปิดตลาดขายเสื้อใน Roblox ล้วนๆก็สามารถที่จะไปสมัครได้นะครับ ไม่ว่าอะไร เพราะว่าค่าสมัครรายเดือน เขาก็ ตัดเอาจากระบบ credit card หรืออะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นอย่าง TikTok สิ TikTok มีเสื้อกับหมวกนะฮะ เป็นอวตารตัวการ์ตูน Snapchat ล่ะ นะขนาดโปรแกรมแชทเดี๋ยวนี้ก็มีอวตารกันหมดแล้วนะทำส่งทำเสื้อขายได้นะครับเนี่ย เข้าไปดูใน TikTok ก็ได้สำหรับใครที่เป็นสายรักทำเสื้อนะ แนะนำให้ลองเข้ามาใช้ดูนะครับ มี template มากมายหลายแบบเลยนะฮะ ในเฉพาะของ Roblox ที่ผมเข้ามาดูเนี่ย มีสายคริสต์มาสสายกีฬานะครับ Roblox Pants Sanrio outfit สวยๆเลยเฮ้ย เป็นยูนิฟอร์มเหรอ ขอดูหน่อย เฮ้ย ชุด คล้ายชุดไทยเราเลยนะเนี่ย เป็นชุดเอบราฮิม คามาพาซา เอฟ บี ไอ เฮ้ย มี เอฟ บี ไอ มีอะไรด้วยนะ เนี่ยคือทำเกมของเราได้ง่ายๆนะครับ มีให้เลือกหลากหลายมากครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า อ่า มันใช้ยังไงนะครับ หน้าจอนี้คือจะบอกว่างานที่เราทำไว้เนี่ย มีอะไรอยู่บ้าง อย่างเช่น My Design ที่ผมเข้าไปเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่ ผมได้ทำการทำขึ้น paint นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมที่เราเลือกไว้แล้วเนี่ย มันจะเซฟไว้ให้ใน My Design ของเราเอาไป paint ต่อได้ เพื่อที่จะไป Publish ต่อไป แต่ผมยังไม่มีตัวที่ Publish ออกมา เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันนะ Setting เราเข้าไปแก้รูป Change Photo อ๋อ ต้องใส่รูปของเราเอง อวตารของเราใหม่ จะปรับเป็นโปรนะครับ จ่ายรายเดือนแหละนะครับ เชิญเพื่อน เชิญเพื่อนจะได้เครดิตบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ Link your Discord Learn นะครับ เรียนรู้การใช้งาน ต่อไปเรามาดูวิธีการ paint เสื้อจะสาธิตให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็น่าใช้มากแค่ไหนนะครับ สาม ดี Code อ่า อันนี้เขาไม่ได้บอกเรานะว่ามัน เออมันเป็น สาม ดี แหละ เอาไปสวมใส่แล้วก็ Import เข้าไปใน อวตารของเราได้เลย ผมคาดว่าเขาจะใช้ไฟล์ที่เป็นสากลนะครับ อย่างเช่นไฟล์พวก Filmbox อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูตัวนี้ Roblox Blank Shirt เสื้อลอย เอวลอย Zepeto Switch Switchwear Template เอา Minecraft เอา Roblox ก่อนนะครับ เรามาเข้าเรื่องของ Roblox กันก่อน มีเสื้อตัวนี้ตัวเปล่าๆ พวกใครที่มีปัญหาในเรื่องของการ paint รอยยับ paint ยังไงก็ไม่สวยก็ เข้ามาเลือกเลือกดูได้นะครับ แต่บางตัวเนี้ย อ่า ต้องปรับแก้พอสมควรแหละนะ เพราะว่ามันมี อ่า มีลาย มีปกเสื้อเราด้วยนะครับ เนี่ยนะ เราจะใส่อะไรได้บ้างในนี้นะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย เข้าไปในโหมด Remix แหมเสื้อเก๋ๆนะฮะสคริปต์ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าไปในนี้ได้แล้วนะครับ เราดูทางฝั่งซ้าย จะเห็นว่าเขามี accessory นะครับ ผมต้องการที่จะใส่ accessory สักอันหนึ่งลงไปในงานเทมเพลตตัวนี้ ผมเลือกเน็กไทสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ ตัวที่เป็นโปรนี่หมายถึงว่าคุณจะต้องอาจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ถึงจะใช้บริการโปรได้ เพราะถ้าเกิดกดมาก็จะเป็นลายน้ำนะครับ นี่เป็นลายน้ำ เห็นไหม แต่ข้อดีของมันก็คือคุณสามารถ paint ได้แบบ real time เลยนะ เห็นชัดๆเลยว่าตรงไหนอยู่ที่ตรงไหนนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเอาเจ้านี้ออกดีกว่า เพราะมันเป็นลายน้ำ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ผมกดที่ตรงนี้ดูบ้างล่ะ นี่เก๋เลยเห็นไหม <laughs> มีเนคไทออกมาข้างนอกด้วย แล้วเรายังนอกจากจะทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับ เรายังเข้าไปแก้สีได้อีกต่างหากนะฮะ สีปกเสื้อ สีเขียว แม้แต่ตัว accessory เองนะครับ เราก็แก้สีที่ accessory ได้เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเข้าไปดูที่ layer ของมันก่อน layer ของ accessory อยู่ที่นี่ เปลี่ยนสี นี่ไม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 ่เนคไทอยู่ที่นี่ป่ะ โอ้นี่ปก เนคไทอยู่นี่มั้งนะเนคไทสีชมพูสวยเลยใช่ไหมเข้มเข้ม เออเราเลือกสีนี้ สีเหลือง สีเขียวเก๋ๆนะฮะนะครับ ทีนี้มาดูกันบ้างว่านอกจากเลือก accessory แล้วทำอะไรได้อีกนะครับ เลือก media media ก็นะครับจะเป็นลวดลายสำเร็จรูปที่เขามีไว้ให้เราแล้ว ถ้าเราผมอยากจะได้อะไรสักอย่าง ผมจะอยากจะลองพิมพ์คำว่า flower ดูนะ มันจะมีอะไรออกมานะครับ flower มีไหมนี่นี่ flower ผมได้อยากจะได้ลายดอก flower ที่ลวนปกปกเสื้อแขนเสื้อก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ แขนเสื้อเอานี่ขา แขนเสื้อ เฮ้ย เก๋ๆผมอยากจะได้ อ่า ดอกไม้ติดที่อกสักอันเก๋ๆนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมสวิตช์ให้ดูก็ได้ สวิตช์แล้วก็ขยายได้ วิอะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะ มันมีระบบแผนหรือเปล่านะ อันนี้เป็นคำสั่งเลื่อน อืม เขามีอ๋อนี่แผนแทนอันนี้โอเค อ่าผมซูมเข้าไป ซูมได้แค่นี้ นี่นะฮะ แก้สีได้ไหมแก้ได้แค่ opacity นะฮะบางอันก็จะแก้สีไม่ได้ นี่ อ่ะผมได้ลายสวยๆเราก็หันมาดูข้างหลังได้ว่าเราอยากจะได้อะไรเราสามารถที่จะอัปโหลด อ่า texture ของเราไปใส่ได้นะครับ สวยๆ texture ของตัวเอง <laughs> ดัดแปลง color ดูสินะครับ color เปลี่ยนเสื้อของ เจ้าตัวละคร character ตัวนี้เนี่ย ผมอยากจะได้สีอื่นได้ไหมเดี๋ยวนะทำได้หรือเปล่า สีดำสิ นี่นะครับสูทดำเข้ม สูทส้ม หรือคุณอยากจะได้สูทเป็นสีฟ้านะฮะเดี๋ยวจะมีไหม นะสีแบบว่า นี่นะฮะเปลี่ยนได้สนุกสนุกเลย ส่วน fabric ที่ห้า สีอะไรเอ่ยอันนี้ไม่เห็นนะ ไม่รู้อะไร fabric ที่ห้าเป็นอะไรก็ไม่รู้อ๋อเป็นอะไรนี่มั้งใช่ปะ ไม่เห็น อืม อืม จริงๆแล้วสีชมพูเนี่ยถือว่าจี๊ดจ๊าดได้มาได้ดีแล้ว <laughs> เสื้อสีชมพูเนคไทสีชมพูอะไรเงี้ย นะครับเออ เนคไทสีชมพู เข้าไปดูที่ accessory ใหม่ให้เปลี่ยนเนคไท ขอบสีขาว เนคไทชมพูนะเก๋ไก๋เลยนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสีแดงหรืออะไรสักอย่าง แล้วไอ้ fabric อ่านี่พื้นขาวดูง่ายขึ้นมานิดนึง นะดูสิดูดิเห็นไหม เก๋ๆ ทีนี้เนี่ยอ่านอกจาก ทำตรงนี้แล้วเรายังทำตัวหนังสือของเราเองได้ด้วยนะ แต่ว่า อ่าเทคมีให้จำกัดนะครับ มีให้น้อยจังเลยคงต้องเขียนเองหรือไม่ก็ attach ภาพไปเองอะ ตัวอย่างของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ bad dog ข้า <laughs> งหลังเป็น bad dog ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาดูอีกโหมดหนึ่งโหมดโหมดสุดท้ายนะครับอืม ถ้าเกิดคุณมีตัวนี้คุณก็จะต้องมีปากกานะครับเป็น pen tablet ด้วยถึงจะ work นะฮะเพราะว่าเขา รองรับการ paint โดยตรงไม่มีเครื่องมือแบบ Photoshop ก็คือคุณ paint สีของคุณที่ต้องการเลยนะฮะ แล้วก็อ่าอย่างนี้เห็นไหม สีขาวล่ะอยากได้สีขาวนะฮะสีฟ้า สีฟ้าที่ตรงนี้ หรือว่าอยากจะได้ลวดลายใหม่ๆแทรกเข้าไปใน template คือถ้าเราจะวาดเองก็ได้นะวาดเองแบบทั้งหมด จาก template ที่เขามีให้ก็ทำได้นะครับ นี่อ่า อ่า นะต้องมีเทมตัวแท็บเล็ตนิดหน่อยนะถึงจะทำตัวนี้ได้ดีนะครับ แต่ว่า ดีไหมนี่ฮะมันดีตรงที่เราเห็น ได้แบบ real time เลยนะ นี่ เฮ้ยเห็นไหม real time เลยว่างานที่เราขึ้นเนี่ย มันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีเสื้อกับกางเกงมาให้ซึ่ง เราก็พอจะทราบดีแล้วว่าเราจะต้องส่งแบบแยก ซึ่งก็ต้องทำสองชิ้นนะนะเนี่ย นี่ ทำอย่างนี้จริงแล้วเราจะต้องทำเสื้อกางเกงแยก อืมอันนี้เขากันเอาไว้เนาะ แต่ตัวนี้เพ้นได้ อืม ข้างบนน่ะได้ข้างบนเป็นตำแหน่งที่เขาจะส่งออกไป เพราะงั้นถ้าเกิดคุณจะทำคุณก็ต้องสวิตช์เป็นกางเกง อันนี้เป็นแค่เสื้อ เอาล่ะทำให้ดูประมาณนี้นะ เมื่อเรา พอใจกับผลงานที่ได้แล้วเนี่ยเราจะทำการส่งมันไปเป็น layer คล้ายๆกับ ผลงานที่ เราจะส่งไปใน ตัว Roblox นะครับในเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox เราก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยเอาไอ้เจ้าชิ้นนี้ไปนะครับ นะฮะ formal suit เราก็จะส่งใส่ส่งใส่แท็ก สูทแล้วมีแท็กให้อยู่แล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ save แล้วก็ ใส่ T-shirt ก็ได้นะ วาย ทู เค คู อืม save privately save public save private อ่าถ้าเรา save เป็น public ก็คือ ผลงานของเราเนี่ยแหละ ก็จะอ่ามันจะส่งให้มาเป็น ชิ้นงานนี่เห็นไหม <laughs> ดาวน์โหลด เชิ้ตตอนนี้เราก็คือเราเสียค่า coin นะครับ Robux coin นะมันจะขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม เราก็จะเอาชิ้นงานตัวนี้นะครับ เอาไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox ได้เลย นี่นะครับ แค่ชิ้นงานนิดเดียวเองก็ทำตัวเสื้อสวยๆได้แล้วเห็นไหมฮะ นะ แล้วก็เราก็ยังกลับมาได้เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราติดใจแล้วเราก็อยากที่จะมาเป็นนักขายเสื้อใน แบบว่าสายขายเสื้อนอกจากขาย Roblox แล้วก็ยังมีอีกมากมายพวก TikTok หรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนะ Zepeto หรือทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เราก็มาใช้บริการของเขาได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เนี่ย นะฮะ ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ย มันก็จะต้องมีการเสียนิดเสียหน่อยนะ อย่างเช่นไอ้เจ้าเนี่ย มันก็จะเจอ เครดิตก็จะถูกลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเวลาใช้ก็ดูนิดนึง อย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะวาดด้วยการใช้ เอ ไอ เนี่ย เราก็ได้เหมือนกัน โดยที่คุณ สมมุติว่าเราอยากจะได้ ให้ เอ ไอ ช่วย หาชุดสลับด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็คอมมา แล้วก็เอ่อ scientist นะ ไม่รู้ถ้าเกิดเราใส่อะไรแปลกๆเข้าไปจะเป็นยังไงนะ mad scientist อืม แล้วก็ดีกรี แต่ว่า ตอนนี้เรามี ยี่สิบห้า เครดิต left ใช่ไหมอ่ะ ลองดู เครื่องก็จะทำการ generate ให้ ว่า มันจะได้แบบที่ เราต้องการไหม นะครับ ก็ ที่แน่ๆก็คือเราจะต้องเสีย Custom Coin นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายเวลาที่ เราทำการใช้ เอ ไอ เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว มันก็จะหาภาพ ตัวระบบของเขาก็จะหาภาพมาให้นะฮะ ที่คิดว่าเราจะชอบ จาก keyword ที่ให้เนี่ย ก็ดีตรงนี้นะครับ แบบว่าอยากจะได้ชุดอะไรก็ กรอกลงไปใน keyword แล้วก็ แต่งนิดแต่งหน่อยนะ ส่งเสื้อออกขายได้ในตลาดได้อย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่คลิก ถือว่าดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ด็อกเตอร์กับนักวิทยาศาสตร์บ้าคลั่ง มันจะเอาอะไรออกมา นี่ยังไม่ได้ระบุสีเลยนะ นี่เราใส่สีนะอาจจะ ได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นก็ได้ โอเคครับ ได้ไปแล้ว อาจจะใช้เวลาในการ คิดเยอะนิดหน่อย นะฮะ มันจะมี เอ ไอ ก็จะ generate ภาพมาให้ From copy to clipboard นะเราก็เลือกเอาภาพใดภาพหนึ่งในนี้ ตอนนี้ Custo Coin ของเราถูกหักไปสิบ Custo นะครับสำหรับเจ้าตัว scientist กับด็อกเตอร์ที่เขาเลือกมาให้ แล้วเขาก็ทำแบบดีไซน์มาให้ เราก็เอากลับไป paint ต่อได้อีกนิดนึงนะครับแค่เรากด remix นะ แล้วก็พอใจแล้วก็ส่งออกไปขายใน Roblox ได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็งานที่ออกมาถือว่าใช้ได้เลยนะ สวยอยู่เลยนะครับ ใครชอบก็จัดเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นแนวชอบขายเสื้อก็มาจัดได้เลยนะครับเนี่ยพอเราเข้าไปคลิกที่ My Design ชุดที่เรา เอ ไอ generate ก็จะขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ ให้เราเก็บไว้ใน collection นะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะ ลองดูนะครับ ใครชอบเป็นแนวขายเสื้อ อยากจะขายเสื้อขายในตลาดออนไลน์นะครับ ก็ใช้บริการได้เลยครับไว้พบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสนุกสนุกน่าสนใจก็จะเอามาให้ดูอีกครับ สวัสดีครับ